ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังอีกแล้วนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นทางด้านของ RUOK นะครับเนาะพูดคำนี้ไปนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า RUOK นะครับเนาะก็คือแจกโค้ดสุ่ม ไอ ดี ฟรีเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยแจกไปแล้วกว่าห้าร้อย ไอ ดี ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนอันนี้โค้ดที่จะแจกนำไปใช้ได้เลยนะครับเนาะก็นำไปเติมได้เลยนะครับแล้วก็มาสุ่มเว็บไม่มีเกลือแจกวันละสิบรางวัลดีกว่านะครับทุกคนก็คือเป็นวงล้อท่าทางปักธงนะครับเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า point เท่านั้นนะครับมีทุกช่องนะครับไม่มีเกลือแน่นอนนะครับเนาะได้ท่าทางปักธงจริงๆด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือรหัสขึ้นมาด้านล่างเลยนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วได้ท่าทางปักธงจริงๆด้วยเซิร์ฟไทยด้วยคุ้มมากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าได้ท่าทางปักธงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพจมีผู้ติดตาม สี่หมื่น ท่าทางปักธงเช่ามีด้วยนะครับก็ชั่วโมงละแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับทุกคนแบบว่าวันนี้นะครับได้ตั้งค่าล่าสุดมาแล้วก็ตั้งค่าแผ่นใหม่ล่าสุดมาเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่เอาตั้งค่าของคนดังมาให้เลยนะครับกว่าจะหามาได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับต้องตั้งค่าประมาณไหนนะครับเล่นในมือถือได้หรือเปล่านะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูละกันนะครับแล้วก็จะตั้งค่าให้ดูละกันนะครับว่าตั้งค่าของ RUOK ตั้งค่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับแล้วพี่จะเสริมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับให้เล่นในมือถือได้นะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า RUOK นะครับเนาะเล่นในคอมนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าจะมาเล่นในมือถือนะครับเนาะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะถ้าไม่ปรับเปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะอาจจะไม่มากนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแบบว่าละเอียดเลยนะครับเนาะบอกทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตั้งค่าการควบคุมนะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าหลายๆอย่างนะครับที่แบบว่า RUOK เขาตั้งกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับก็คือ ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับก็คืออันแรกนะครับก็จะเริ่มจากการควบคุมนะครับหรือว่าการตอบสนองนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการตอบสนองนะครับก็เป็นใจกลางหลักของการตั้งค่าแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับของ RUOK เขาใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าหนึ่งร้อยนะครับสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหนึ่งร้อยนะครับสำหรับ RUOK ตั้งนะครับก็ถือว่าเล่นในมือถือได้นะครับเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งตัวแรกนะครับเป็นหนึ่งร้อยพี่ก็โอเคแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็คือไปเล่นได้เลยนะครับเนาะถ้าตั้งหนึ่งร้อยนะครับก็คือดึงหัวง่ายนะครับเนาะปัดหน้าจอได้เร็วนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแปดสิบเจ็ดนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า RUOK ตั้งแปดสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านกล้อง red dot นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเล่นในมือถือได้นะครับเนาะสำหรับตั้งแปดสิบเจ็ดนะครับก็คือแบบว่าสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มือถือก็ไม่น่ารังเกียจด้วยนะครับเนาะสามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะสำหรับมือถือนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ RUOK ก็ตั้งประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะสำหรับอันต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะห้าสิบสองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่ได้น่ารังเกียจนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ตั้งอยู่ห้าสิบสามนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าใกล้เคียงกับ scope สองนะครับเนาะแต่เป็น scope สี่นะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเล่นในมือถือได้นะครับเนาะไม่น่ารังเกียจแน่นอนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไม่น่ารังเกียจแน่นอนนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับ RUOK นะครับตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะสำหรับ RUOK นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับ RUOK นะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะ RUOK ตั้งอยู่ที่เจ็ดสิบหกเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตาม RUOK นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นตั้งค่านะครับเนาะของ RUOK เลยนะครับสามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะเล่นในมือถือได้เล่นในคอมได้นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเล่นในมือถือก็ดีนะครับเนาะเล่นในคอมก็ดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการควบคุมนะครับสำหรับ RUOK ตั้งประมาณไหนนะครับก็คือการควบคุมนะครับสำหรับ RUOK ตั้งนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับก็คือแบบว่าอันแรกนะครับให้ใส่อยู่ที่เริ่มต้นนะครับเนาะอันที่สองนะครับให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะให้เปิดนะครับอันที่สี่ให้เราเปิดนะครับอันที่ห้าให้เราปิดนะครับแล้วก็อันที่หกให้เราเปิดนะครับเนาะอันที่เจ็ดให้เราเปิดนะครับอันที่แปดให้เราเปิดนะครับแล้วก็อันที่เก้านะครับเนาะให้เราปิดนั่นเองนะครับวงน้องพี่เขาบอกนะครับว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอย่าตั้งเกินนี้ละกันนะครับเนาะให้ตั้งประมาณนี้พอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งนะครับเนาะก็คือตั้งได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าตั้งแล้วนะครับเนาะดึงหัวไม่ขึ้นนะครับก็คือแบบว่ามาบอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนปรับเปลี่ยนละกันนะครับถ้าดึงหัวไม่ขึ้นนะครับเนาะแต่ถ้าดึงหัวขึ้นก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่าดึงหัวดีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของ อาร์ ยู เค นะครับเนาะก็สามารถตั้งกันได้ทุกคนเลยนะครับเนาะไม่ได้ห่วงเลยนะครับทุกคนก็คือสามารถแคปหน้าจอนะครับเนาะไปแจกเพื่อนๆได้เลยนะครับเพราะว่า อาร์ ยู เค นะครับเนาะก็คือแบบว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เริ่มลงคลิปแล้วนะครับหลังจากที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเนาะเมื่อวานเลยนะครับที่แบบว่าลงคลิปนะครับเนาะก็คือแบบว่ามีการลงคลิปนะครับเนาะก็เป็นของ Valorant นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของปุ่มยิงนะครับเนาะสำหรับปุ่มยิงพี่จะแนะนำละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าพี่มีสามขนาดให้นะกันนะครับเนาะก็คือแบบว่า อาร์ ยู เค นะครับเขาตั้งในคอมนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่ตั้งตามเขาดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าจอคอมนะครับเนาะเรามาตั้งแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะก็คือตำแหน่งการวางปุ่มนะครับให้วางในจุดที่ทุกคนวางเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ขนาดของปุ่มนะครับต้องเพิ่มนะครับเนาะก็คือสำหรับหน้าจอเล็กๆนะครับก็ตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับเนาะส่วนหน้าจอคนไหนนะครับที่แบบว่า กลางๆนะครับเนาะหรือว่าไม่ใหญ่มากนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับแล้วถ้าคนไหนเล่นใน iPad นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ หกสิบแปด นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับก็สามารถตั้งกันได้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งกันได้เลยนะครับเนาะขนาดปุ่มยิงนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะต้องตั้งให้เหมาะสมด้วยนะครับถ้าตั้งไม่เหมาะสมก็คือดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเป็นเรื่องกราฟิกนะครับทุกคนสำหรับกราฟิกนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับก็ให้ตั้งเหมาะสมกับมือถือละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือไม่แรงนะครับเนาะถ้ามีมือถือไม่แรงนะครับก็คือแบบว่าให้ตั้งอยู่ที่ราบลื่นนะครับถ้ามือถือคนไหนแรงๆนะครับก็ตั้งเป็นขั้นสูงได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่ากราฟิกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับเนาะสำหรับ ดี พี ไอ นะครับก็คือแบบว่าเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับเนาะยี่สิบ เท่านั้นนะครับสำหรับ iOS นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นใน iOS นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นใน Android นะครับเนาะถ้าเล่นใน Android นะครับตั้งอยู่ที่ เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะแต่ตัวจริงมันก็จะได้ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนาะก็เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่า ดี พี ไอ นะครับเนาะก็มีจุดสำคัญเหมือนกันนะครับทำให้ดึงหัวลื่นขึ้นนะครับติดหัวง่ายนะครับแต่ ก็มีข้อเสียนะครับเนาะทำให้มือถือเราร้อนเร็วนะครับเนาะถ้าเล่นระยะสั้นพี่แนะนำนะครับแต่ถ้าอยากเล่นระยะยาวนะครับเนาะพี่ไม่แนะนำละกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลของ RUOK นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับสำหรับตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับเนาะก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าดูคลิปจบหรือเปล่านะครับถ้าดูคลิปจบนะครับฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีแล้วก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะถ้าถ้าพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนอยากสนับสนุนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คืออยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย